นี่มาร่วมงานนี้นะคะ ลงทะเบียนตรงนี้ แล้วเขาก็จัดกิจกรรมด้านใน อันนี้อาคาร ภูมิสิริมังคลานุสรณ์นะคะ โรงพยาบาลจุฬา มะลิมะลิแจกฟรีด้วยนะ มีโกโก้ชากาแฟ ดีมากเลย อย่างเข้มข้นอร่อยมากๆเลยค่ะ โกโก้เขา อันนี้เขาจะแนะนำวิธีอ่านฉลาก ว่ามีส่วนประกอบของโซเดียมแคลเซียมอะไรเท่าไหร่ในผลิตภัณฑ์ แล้วก็ให้ตอบคำถาม อันนี้นี่ให้จับคู่ จับคู่ที่เกี่ยวพันกันโดยให้เราเลือกมาหนึ่งป้าย แล้วก็หาคู่ที่ว่าเกี่ยวกับป้ายที่เราเลือก อันนี้ให้อ่านสีคือเขาหลอกเราเขาเขียนว่าสีเขียว แต่เขาใช้สีแดงอย่างเนี้ย ให้เราอ่านตามสีไม่ได้อ่านตาม ภาษาที่เขาเขียน
เอาใครที่ร่วมกิจกรรมครบทุกบูธแล้วนะคะ สามารถเข้าไปนั่งรอด้านในห้องประชุม
อันนี้เล่นบิงโก
นะคะ
แล้วก็ถ่ายรูป สาเก๊กหล่อดู แต่ว่ามองไม่เห็นเลย อัดออกมารูปเล็กเกิน
แล้วก็วางส้นเท้าลง ถ้าลองพยายามให้ไม่เอนมาข้างหน้าได้จะยิ่งรู้สึกถึงการทำงานที่แกนกลางมากขึ้นขย่งเท้าขึ้น แล้วก็ลง ขย่งเท้าขึ้น ห้า อีกห้าค่ะ
ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมของทุกปี องค์การโรคกระดูกพรุนนานาชาติ
ดังนั้นผม ในฐานะผู้อำนวยการและคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬา ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งกับคณะผู้จัดงานวิทยากรทุกท่าน และก็ผู้ร่วมงานที่ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมสุขภาพในวัยทอง รวมถึงการป้องกันโรคกระดูกพรุน และหวังว่า ในการจัดงานวันนี้จะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญในการสร้างสังคมที่ตระหนักถึงคุณค่าของสุขภาพอย่างแท้จริง ผมขอสนับสนุนและอวยพรให้การจัดงานครั้งนี้ บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายทุกประการ และขอให้ผู้ร่วมงานได้ประสบการณ์ ที่ดีในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อใช้ในการดูแลสุขภาพของทุกท่านให้แข็งแรงในวัยทองต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานวันวัยทองโลก และวันกระดูกพรุนโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้ครับ